สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะสำหรับชาวราศีมกรค่ะ ช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ สิบห้า วันสุดท้ายของปีแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวมังกรทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ชาวมังกรพบแต่ความสุขนะคะ ความสมหวังทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าหน้าที่การงานการเงินแล้วก็เรื่องของหัวใจด้วยนะคะ ขอให้มีโชคด้วยนะคะ ร่ำรวยเฮงๆนะคะ มาดูกันค่ะ ชาวมังกร ว่าจะมีอะไรดีๆบ้างนะคะ สิบห้า วันนี้ แต่เชื่อว่าอย่างน้อยๆน่าจะมีอะไรดีๆหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันว่าใช่ไหม มังกรนะคะ ว้าว <coughs> ชาวมังกรคะ รู้สึกว่าห้วงอารมณ์ของคุณตอนนี้ เศร้าหน่อยไหม นะคะ เศร้าหน่อยไหม ก็เพราะว่าแล้วก็ไม่มีหนทางออกจากสถานการณ์ความรักตรงนี้ด้วย นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรักๆเลิกๆมาแล้วนะคะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วล่ะนะคะ มันก็เลยทำให้ชาวมังกรทุกวันนี้ เหมือนกับว่าคุณเริ่ม ไม่มีหนทางอื่นออกอะค่ะนะคะ นอกจากว่าพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง นี่คือความคิดของชาวมังกรที่เรามองเห็นว่า ถึงแม้ไม่มีคนรักของคุณนั้น คุณก็พยายามอยู่ได้นะคะ เริ่มมองเห็น เหมือนกับว่าคุณอยากจะเอาอารมณ์เก่า ความรักเก่าๆ ชีวิตเก่าๆ มันจบลงไปสักทีอะไรประมาณนี้ เริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเอง เริ่มมองเห็นว่าตัวเองเริ่มเข้มแข็งขึ้นนะคะ เริ่มเข้มแข็งขึ้น พยายามยืนหยัด พยายามยืน พยายามใช้ชีวิตตามลำพังให้ได้เท่านั้นเองนะคะ นี่คือชาวมังกร อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ คุณไปรับรู้อะไรมาโดยบังเอิญก็เป็นไปได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรู้แล้วล่ะว่า ว่าคุณต้องทำตัวเองไปในทิศทางไหน ต้องอยู่ให้ได้ในทิศทางไหนเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ว่าเขาคนนั้นของชาวมังกรบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง คนรักของชาวมังกร คนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ คุณอาจจะไปรับรู้มาโดยบังเอิญหรือเปล่าคะว่าเขามีหนึ่ง มีคนอื่นมาก่อนหน้านี้ หรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวคุณกับเขาน่ะเป็นความรักความผูกพันกันมาอยู่ดีๆแล้วคุณ คิดว่าเขาไปแอบ แอบมีคนอื่นเท่านั้นเองนะคะ มันก็เลยทำให้ ตัวเขาเองตอนนี้ เหมือนกับว่าเขาก็ คิดว่าอะไรดีคิดว่าก็คงมีอารมณ์อารมณ์คิดถึงคุณอยู่บ้างแหละแต่เนื่องด้วยว่ามันอาจจะเป็นเพราะสภาวะที่หนึ่งมันไม่สามารถกลับมาเป็นดังเดิมได้แล้วนะคะก็ทำได้แต่คิดถึงอดีตที่ผ่านมาเท่านั้นเองพยายามอยู่ในสภาพที่ว่า พอใจในพื้นที่ของตัวเองที่เป็นอยู่ละถึงแม้ว่าเรื่องราวอดีตที่ผ่านมามันจะไม่สามารถกู่กลับมาเป็นแบบเดิมได้เขาก็พอใจในพื้นที่ตรงนี้พอใจในความเป็นตัวของตัวของเขานะคะแต่ถ้าจะบอกว่าตัดคุณได้ไหมเราก็เชื่อว่าเขาก็ยังตัดคุณไม่ได้ เรามองเห็นว่าชาวมังกรกับคนคนนั้นของคุณอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงมาได้สักพักแล้วด้วยนะคะบางคู่นะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะเป็นว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะ เราเห็นว่ามีเรื่องของ การประคับประคองมาสักระยะหนึ่งละนะคะเขาก็พยายามประคับประคองชีวิตรักกับคุณนั่นแหละให้มันไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรมากมายแต่มันก็ยังต้องมีเรื่องเกิดขึ้นมาจนได้นะคะ เหมือนกับว่าพยายามปกปิดซ่อนเร้นหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะแล้วมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยไม่พอแล้วบังเอิญบังเอิญชาวมังกรคุณอาจจะไปจับโปะได้ก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องหยุดชะงักตัวเขาเองก็ผิดหวังในความรักครั้งนี้เช่นกันนะไม่ใช่ไม่ผิดหวังยังคงคิดถึงคุณค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าหนึ่งมันไม่สามารถทำอะไรได้ตรงนี้เลยเขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายเลยค่ะนะคะมีทิฐิให้กันอย่างมากทั้งสองฝ่ายไม่ยอมเอาไม่ยอม อ่อนข้อให้กันเลยนะคะพอเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมามันก็เลยเกิดการต้องห่างเหินนะคะห่างเหินขึ้นเดี๋ยวมาดูความในใจของชาวมกรบ้างค่ะว่าจะสื่ออะไรให้เขารับรู้นะคะ ทุกวันนี้ชาวมังกรก็ยังคิดว่าเขาคือคนที่คุณคุณรักอะค่ะ คือคนที่คุณปรารถนาที่ว่าอาจจะใช้ชีวิตคู่อยากจะอยู่ด้วยนะคะ แล้วเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เรามองเห็นมีความผูกพันด้วยกันมาตรงนี้ที่เห็นนะแต่มันเหมือนกับว่าชาวมังกรเลือกเลือกเลือกไม่ได้อะ เลือกไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเลือกได้ด้วยนอกจากว่า ลองปล่อยเขาไปเป็นอิสระนะคะลองปล่อยให้เขาไปเป็นไปตามทางชีวิตของเขาโดยตัวเองต้องทน ทนผิดหวังแล้วก็ทนเสียใจแล้วก็ยังมองเห็นว่าชาวมังกรทุกวันนี้คุณก็ยังคงเสียใจยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน เพียงแต่ว่าในใจของคุณน่ะอาจจะมีความหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆบ้างว่า เมื่อไหร่ จะหลุดพ้นจากสถานการณ์เมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากวังวนตรงนี้สักทีนะคะ แต่ยังไงเสียต่อให้กาลเวลาหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณกับเขาเป็นอิสระต่อกันแล้วยังไงก็ตามเราก็ยังมองเห็นว่า ในหัวใจของชาวมังกรยังมีให้เขาไหมเราก็ยังเห็นว่าชาวมังกรคุณก็ยังมีความรักมอบให้เขาล่ะนะคะอย่างน้อยๆคุณก็ยังคงคิดว่าคนที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยหรือคุณที่คุณมอบหัวใจให้อ่ะก็ยังคงเป็นเขาคงไม่ได้ห่างห่างหายไปไหนแน่ๆเลยทำให้ตัวเองยิ่งต้องเจ็บนะคะเหมือนกับว่า เขาถอยห่างไปแล้วอ่ะเขาเดินออกจากชีวิตไปแล้วแต่ตัวคุณเองยังต้องจมปักยังต้องผิดหวังกับตรงนี้ กับเรื่องราวแบบนี้อยู่เลยนะคะ ทั้งทั้งที่สองคนน่ะ ก่อนหน้านี้รักกันไหมเราก็มองว่ารักกันมากมีความสุขร่วมกันมากแต่มันเกิดเหตุบังเอิญที่ต้องให้เป็นแบบนี้นะคะ พยายามอยู่ให้ได้ด้วยลำด้วยตัวของตัวเองอะที่คุณ พยายามเน้นกับตัวเองนะว่าคุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณพยายามที่ว่าไม่มีเขาคุณก็ต้องก้าวต่อไปในอนาคตวันข้างหน้าเพียงลำพังของคุณให้ได้นะคะ เห็นว่าคุณมีความสุขนะพอเวลานึกถึงเขาทีไรหรือว่าพอมีเหตุการณ์อะไรที่ว่า ไปกระทบถึงเรื่องราวของเขาอะคุณจะนึกถึงความสุข ในอดีตทุกครั้งเลยนะคะแล้วยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าพอยิ่งนึกถึงยิ่งนึกถึงก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังคุณเสียใจค่ะ กับเรื่องราวตรงนี้โดยที่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ในสถานะที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นได้นอกจากว่า พยายามจะหลุดพ้น นะคะ เดี๋ยวมาดูเขาคนนั้นของชาวมังกรบ้างค่ะ ไม่ได้แตกต่างนะคุณเขาคนนั้นของคุณน่ะ เขาก็พยายามเอาตัวเองหลุดพ้นเหมือนกันนะคะด้วยซะจากว่ามันเป็นอะไรที่มันอาจจะยากจะลืมนิดนึงตรงที่ว่าเรื่องราวของคุณกับเขาอ่ะมันเกิดเหตุกระทันหันมากเกิดเหตุโดยที่ว่าสองคนก็ไม่ทันคาดคิดว่าเรื่องราวมันจะต้องจบลงแบบนี้นะคะ มันเคยรักกันมาอยู่ดีๆเนี่ยเขาบอกฟ้องมาว่ามันกระทันหันจริงๆมันไม่ทันตั้งตัวด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ มันก็เลยแค่ว่าทำอะไรไม่ได้นอกจากว่า มีความหวังว่าขอให้หลุดพ้นจากพันธนาการหลุดพ้นจากความเศร้าตรงนี้ ให้หลุดพ้นไปให้ได้นะคะตัวคุณก็เช่นเดียวกันตัวคุณก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเขาเลยค่ะนะคะทั้งคู่เลยค่ะมันเป็นปมแล้วอะมันเป็นอะไรที่ สภาพต่างคนต่างเดินอะแต่สภาพต่างคนต่างยังยังคงมีความเสียใจอยู่นะณเรื่องตรงนี้อะค่ะ เขาก็แค่ เหมือนกับว่าเสียดายไหมเสียดายเสียดายความรู้สึกด้วยเสียดายความรักที่มอบให้ด้วยเสียดายเรื่องของการเวลาที่เอาหัวใจไปทิ้งไว้ด้วยนะคะนี่คือประเด็นของคุณกับเขาสองคนเลยที่เกิดขึ้น แต่มันว่า ทำไมประเด็นตรงนี้ เป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าเอ่ยที่เป็นฝ่าย ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวที่เป็นฝ่ายเทคุณไปอ่ะไม่ได้เทหรอกเขาหนีปัญหาไปซะดื้อๆโดยที่ว่าทิ้งปัญหาไว้อ่ะโดยไม่ได้แก้ไขไม่ได้อะไรเลยอะค่ะแล้วก็ไม่ได้คิดจะหันมาสนใจใยดีไม่ได้คิดจะหันมาพร้อมมาแก้ไขอะไรด้วยนะคะมันก็เลยทำให้เรื่องราวมันก็น่าจะเป็นแบบนี้ หนีปัญหาในเรื่องของความรักอืมเขาตอบมาให้ละ อาจจะมีใคร ที่ มันเป็นอะไรที่แบบ รักกันอยู่ดีๆแล้วมีคนอื่นเข้ามาแทรกด้วยนะ แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะคะ โดยไม่มีการเคลียร์เลยนี่ฟ้องมาให้แล้ว โดยที่ไม่มีการเคลียร์เลยแล้วก็ ทำให้ผิดหวังกันทั้งสองฝ่ายตัวคุณก็ผิดหวังตัวคุณก็เสียใจตัวเขาก็เสียใจนะคะเรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายมังกรที่ถูกกระทำหรือเป็นฝ่ายที่ของเขาที่ถูกกระทำก็เป็นไปได้แต่เรื่องตรงนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะเกิดขึ้นในลักษณะว่ามีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกทำให้ มีการอาจจะ จับโป๊ะได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า มีเรื่องราวที่ ไปรู้มาชาวตัวชาวมังกรไปรู้มาโดยบังเอิญหรืออะไรก็ตามที่ว่าเขาน่าจะมีคนอื่นมาแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า สิบห้าวันแนวโน้มนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูสิบห้าวันนะคะแนวโน้มของสิบห้าวันจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย อือหือ มันมีเรื่องหนึ่งทางไกลด้วยนะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องทางไกลอาจจะเป็นเพราะว่า เหตุผลหลักเลยก็คือเกาะคุณไม่มี คุณ เวลาคุณมีปัญหาอะไรกันน่ะคุณจะ ย้อนแย้งกันนะคะนะคะคุณจะไม่ยอมลงให้กันเลยต่างคนก็ต่างแรงกันทั้งคู่อะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้ความรักตรงนี้มันก็เกิดข้อพิพาทนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ มันมีเรื่องของจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณเองอยากจะง้อเขาไหมเรามองว่าตัวคุณก็บางครั้งบางอารมณ์คุณก็อยากจะง้ออ่ะแต่มันไม่ใช่ตัวคุณอ่ะคุณบอกไม่ใช่ตัวคุณอ่ะคุณก็ทำได้โอเคทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ มันคือรู้ชะตาแล้วว่ามันคือต้องจบนะคะคือมันต้องจบมันต้องผิดหวังมันต้องปล่อยให้เขาไปเป็นอิสระอะไรประมาณนี้คือลองให้เขาไปใช้ชีวิตของตัวเองดูนะคะในโลกของในโลกของเขาว่า จะมีใครไหมอารมณ์ว่าจะมีใครไหมรักรักจริงเหมือนคุณอะไรอย่างนั้นน่ะที่สไตล์แบบนี้นะเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันขึ้นมาแบบนี้ว่าลองปล่อยเขาไปให้เขามีตัวเลือกคนอื่นดูซิว่า โอเคอนาคตเขาถ้าเขาอยากจะเลือกแบบนั้นก็ลองเลือกดูซิแล้วเผื่อดูเอาดูเอาว่าจะมีใครรักจริงบ้างไหมหรือรักเขาจริงเหมือนคุณบ้างไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ จริงๆด้วยแหละคุณ เคยรักกันมากมาย มันมีมันมีเรื่องราวประเด็นคือหนึ่งถ้าไม่ใช่คุณอยู่กับเขามาเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วก็คือหมายถึงว่าเขาต้องมีคนอื่นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะเราบังเอิญบังเอิญความรักความสัมพันธ์ของคุณมันแบบว่ามันแปลกๆมันออกแนวแปลกๆมันก็เลยทำให้ตัวคุณไป รู้โดยบังเอิญเท่านั้นเองนะคะมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือต้องพังทลายเพียงแต่ว่าสภาวะในหัวใจของคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความรักที่ว่ามันเป็นการ ความรักที่หนึ่ง ตัวคุณเองก็รักเขาจริงๆล่ะรักโดยเสน่หาด้วยนะคะรักโดยที่ว่าพร้อมอ่ะพร้อมกับเขามากอะไรประมาณนี้นะคะแต่มันเกิดการสูญเสียเกิดการพังทลายขึ้นมามันก็เลย ทำได้แต่ ทำได้แต่พยายามยืนหยัดเพื่อตัวเองเขาบอกว่าคุณพยายามยืนหยัดเพื่อตัวเองนะพยายาม เขาเรียกว่าอะไรดีอะ พยายามอยู่ให้ได้ในพื้นที่ของตัวเองนะคะนะคะเพียงแต่ว่าอารมณ์ในใจลึกๆของคุณยังคงมีเขาไหมเรามองว่าคุณยังมีเขาอ่ะยังมีความรักแล้วก็ยังมีความเสน่หาในตัวเขาอยู่โดยไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเขาบ้าง ทำได้อย่างเดียวค่ะคือเก็บเอาไว้ในใจเก็บอารมณ์เอาไว้ในใจลึกๆเท่านั้นเองไม่สามารถทำอะไรได้ต่างคนต่างปลดปล่อยอิสระต่อกันเขามาบอกมาแบบนี้นะคะ ต่างคนต่างให้อิสระชีวิตต่อกันค่ะโดยที่ว่ายังมีความคิดถึงไหมยังคงมีความคิดถึง เพราะว่ามันทำอะไรนอกเหนือจากนี้ไม่ได้จริงๆนี่เขาก็วิตกกังวลนะคะไม่ใช่ไม่วิตกกังวลมีความเครียดไหมมีความเครียดความเครียดเพราะว่าหนึ่งด้วยสัจากว่าความคิดถึงคุณนะคะอยากติดต่อพูดคุยกับคุณเช่นกันแต่เรื่องราวตรงนี้มันเป็นประเด็นที่ว่า มันเป็นอะไรที่ว่ามันพังแบบไม่เป็นท่ามันพังแบบสองคนไม่สามารถจะตั้งตัวทันเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณสองคนได้มันก็เลยทำให้ทำให้แบบ จะให้มองว่าคงลืมไม่ได้ง่ายๆหรอกนะคะคงใช้เวลาเหมือนกันแหละ อยากจะติดต่อพูดคุยกับคุณนะคะอยากเจอคุณบ้างอะแต่สถานะตรงนี้ของเขาคือหนึ่งได้แต่เก็บเอาไว้ในใจได้แต่พยายามข่มจิตข่มใจนะคะ พยายามข่มจิตข่มใจจริงๆค่ะ ส่องคุณอย่างเดียวทำได้แต่ส่องนะคะเขาบอกมาว่าเขาทำได้แต่ส่องคุณแค่อยากรู้ข่าวสารของคุณหรือแม้แต่กระทั่งว่าแค่รอวันเวลาอาจจะมีความเป็นไปได้บ้างที่คุณจะติดต่อมาหาเขานี่ก็คือความคิดในใจของเขาเพราะว่าด้วยความที่หนึ่ง คุณกับเขาอ่ะมันเคยที่จะคิดแบบ มันอย่างที่บอกมันลืมยากแล้วคุณกับเขาเคยมีความรักความมั่นคงปลูกต้นรักกันมาสักพักแล้วอ่ะความรักมันกำลังจะเป็นไปในทิศทางดีแล้วอ่ะแล้วมันมาเกิดเรื่องบังเอิญแบบนี้ขึ้นมามันก็เลยค่อนข้างที่จะยากทำใจนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะด้วยความที่โอเคเชื่อเถอะว่าเขาคนนั้นอย่างน้อยๆตอนนี้เขาต้องต้องส่องคุณแน่ๆล่ะ อยากรู้ข่าวคุณค่ะ อยากติดต่อพูดคุย แต่มันทำได้แต่เก็บไว้ในใจเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูนะคะว่าบทสรุปของชาวมกรค่ะ ชาวมกรคะ ดูเหมือนห้วงอารมณ์ช่วงนี้คุณก็แบบ แบบว่า พยายามคิดซะว่า พอใจกับสภาพตัวเองที่เป็นอยู่แล้วอะนะคะถึงแม้ว่าคุณก็ยังมีความหวังบ้างเล็กๆน้อยๆแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องราวหรือสถานะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันได้เปลี่ยนแปลงไปละนี่คือความหวังของคุณเดียวความหวังเดียวเท่านั้นเองของคุณนะคะที่ วันเวลาที่จะช่วยรักษาบาดแผลใจของคุณนี่คือความหวังของคุณจริงๆค่ะทั้งทั้งที่ในใจของคุณน่ะ ห้วงอารมณ์ลึกๆของคุณนี่ยังคงคิดถึงนะคะยังคงคิดถึงแล้วก็ยังคงรอคอยการกลับมาของเขาอยู่นี่คือความคิดในใจของคุณว่าคุณก็โอเคใช้ชีวิตไปวันๆของคุณนี้แหละนะคะไม่สามารถทำอะไรได้เช่นกันพยายามจะปลงแล้วแล้วมันปลงไม่ได้มันก็ต้องไปคิดถึงเขา พอคิดถึงเขาคุณก็แค่รอวันว่า เมื่อไหร่โอกาสมีเมื่อไหร่ฟ้าเปิดเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันร่วมกันนะคะเราก็เลยคิดว่าชาวมังกร คุณพยายามอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นก็จริงเถอะแต่อันนั้นก็คือภายนอกของคุณแต่ภายในใจของคุณเนี่ยเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าคุณก็ยังคงคิดถึงเขานะคะเพียงแต่มันอยู่ในห้วงห้วงเวลาหรือ หรือสถานการณ์ที่มันมันมองไม่เห็นโอกาสตรงนี้ที่เกิดขึ้นตัวเขาเองก็อยากติดต่อพูดคุยกับคุณค่ะนะคะ รอดูจังหวะเหมาะดูซิว่าจะมีแนวโน้มเป็นไปได้ไหมในสิบห้าวันข้างหน้าหรือในปีหน้านะคะแต่ห่วงตรงนี้ก็แค่บอกให้คุณรับรู้ว่าตัวคุณเองก็ยังรอแอบรอคอยเขาเล็กๆน้อยๆแอบมีความหวังเล็กๆน้อยๆส่วนตัวเขาก็แค่ว่ารอรอวันเวลานะคะอยากจะพูดคุยกับคุณอยากรอข่าวสารคุณอยากติดต่อคุณอันนี้ก็คือ เรื่องราวของเขาเช่นกันเดี๋ยวมาดูค่ะว่า คนโสดบ้างดีกว่านะคะคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง คนโสดค่ะ อนาคตใหม่เรื่องราวใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณอ่ะเรามองว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะของชาวโสดแล้วเราก็มองคิดว่าชาวโสดชาวมกรคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะถึงแม้ว่าอดีตคุณจะเจอเรื่องราวเลวร้ายอะไรมาก็ตามนะคะเขาบอกแบบนี้ แต่ชีวิตของคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ เพียงแต่ว่า ในห้วงบางอารมณ์ของคุณเท่านั้นเองที่คุณยังมีความรู้สึกว่า หนึ่งคุณยังคงคิดถึงนะคะคุณยังคงคิดถึงเขาแต่เราเห็นว่าตัวคุณเนี่ย บางคนของชาวมังกรอยากจะหนีไปพักผ่อนนะ อยากจะพักผ่อนในสไตล์ที่แบบว่า อ่า หนีปัญหาน่ะคืออยากอยากวาร์ปเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยอะค่ะนะคะเพื่อให้ตัวเองปลดลืมความทุกข์โศกตรงนี้อะแต่เราเชื่อเหลือเกินว่าชาวมังกรเร็วๆนี้อาจจะมีอะไรดีๆที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ อยู่ที่ว่าอุปสรรคในใจของคุณนั้น มันก็คือเรื่องที่คุณยังต้องต้องเก็บเรื่องเอาอดีตในเข้ามาในคิดเข้ามาคิดเข้ามาอยู่ที่อยู่ในใจของคุณชาวมังกร อยากหนีพักผ่อนเหรอคะหนีพักผ่อนได้นะใครอยากเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนเพื่อจะชำระล้างความเศร้าหมองในสภาพจิตใจเนี่ยคุณทำได้เลยค่ะเพราะเขาบอกมาว่ายังไงชีวิตของคุณของคนโสดนะมันถึงคราวที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยน่าจะไปสู่ อะไรใหม่ๆที่ดีๆนะคะ นี่คือของชาวมังกรนะเดี๋ยวดูสิคะว่าจะเจออะไรใหม่ไหมแต่เราเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณค่ะเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นเองว่าคุณจะลืมอดีตได้ไหมว่าคุณจะลืมสิ่งที่มันค้างคาที่อยู่ในใจของคุณได้ไหมนะคะ ของชาวมกร เขาอยากคุณอยากเที่ยวเขาบอกว่าคุณอยากเที่ยวค่ะเพื่อปลดแอกตัวเองจริงๆถ้าใครอยากเที่ยวเที่ยวได้นะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวมังกรทุกวันนี้ ชีวิตของคุณอ่ะคุณพยายามทำชีวิตของให้ตัวเองมีความสดใสมีความร่าเริงอะค่ะแต่ภายในใจของคุณชาวมังกรนั้นเราก็ยังเห็นว่า คุณอาจจะ มีอะไรในใจเท่านั้นเองที่ยังไม่ลืมอดีตนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลืมอดีตแล้ว คุณเลิกปิดกั้นตัวเองแล้วชาวโสด เราก็ยังเห็นว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนั่นแหละ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ว่าหนึ่ง นำพาไป นำพาไปสู่อะไรดีๆเข้าหาตัวคุณแน่ๆอย่างน้อยๆในความมั่นคงในในความมั่นคงของชีวิตหน้าที่และการงานที่เราเห็นแต่ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจเรามองว่าคุณปิดกั้นตัวเองมากเลยคุณระแวงอะค่ะคุณอาจจะกลัวว่ามันจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณเสียใจอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าอันนั้นไม่ทราบได้นะคะแต่อยู่ที่ว่า เรารู้อย่างเดียวว่าชาวมังกรน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงดีๆนะ ขอแค่ว่า อุปสรรคในใจเนี่ยจริงๆด้วยค่ะเขาฟ้องคุณมาถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ลืมอดีตที่ว่ามันมันไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ละลืมอดีตอะไรที่ว่ามันเลวร้ายนะคะเราเชื่อเหลือเกินว่าเร็วๆนี้คุณจะพบเจออะไรที่ว่ามันโอเคมากๆนะคะหนึ่งอย่างน้อยๆหน้าที่การงานการเงินที่เรามองเห็นสองอาอาจจะได้พบเจอคู่ในลักษณะการเดินทางก็เป็นไปได้ที่เขาบอกมาแบบนี้ คู่และคู่คนนี้น่าจะเป็นคู่ที่ดีด้วยเป็นคนที่ใช่ด้วยนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่ว่ามันโอเคเพียงแต่ว่ามีอย่างเดียวก็คือคุณต้องเอาคุณต้องขจัดเอาอุปสรรคในใจของคุณออกไปให้หมดซะนะคะ แล้วก็เปิดหัวใจของตัวเองใหม่อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็มองโลกในทัศนคติที่โอเค ในทางบวก เขาบอกมาแบบนี้นะอย่างน้อยๆคุณก็น่าจะเจออะไรน่าจะเจอคนที่ดีเข้าหาตัวคุณนะคะ ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวเลยค่ะ สร้างฐานะให้ตัวเองสร้างเงินด้วยสภาวะในใจก็ยังคงผิดหวังแบบเดิมอีก อย่างที่แนะนำตั้งแต่ต้นแล้วค่ะนะคะจริงๆชาวมังกร ช่วงนี้ถ้าจะให้บอกว่าคุณโอเคไหมคุณโอเคมากนะคะคุณโอเคมากเพียงแต่ว่า <coughs> ปัญหาของคุณน่ะ คือเหมือนกับว่าคุณพอใจคุณเลือกที่จะอยู่แบบนี้คุณเลือกที่จะเป็นแบบนี้โดยที่คุณยังไม่รู้เลยว่าอนาคตวันข้างหน้าจะมี <coughs> จะมีอะไรดีๆเข้าหาคุณไหมนะคะ แต่เราเห็นว่ายังไงก็มีเรื่องดีๆเข้าหาคุณแน่ การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่เลยล่ะ น่าจะใช่ อยู่ที่คุณเปิดใจหรือเปล่า เรามองว่าคุณมีอคติเรื่องความรักนะคะณตรงนี้ โอเคของชาวมังกรค่ะ ขอโทษด้วยนะคะสำลักน้ำลาย สำหรับชาวมังกรเรามองว่าเร็วๆนี้คนโสดมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะคะ ขอเอาใจช่วย ให้หลุดพ้นค่ะ ขอให้เจออะไรดีๆนะคะเจอคู่ที่ดีด้วยเจอคู่ที่เหมาะสมคู่ควรกันนะคะ อาจจะเจอในลักษณะการเดินทางการเที่ยวการพักผ่อน โอเคนะของชาวมังกรคลิปนี้ น่าจะเป็น <coughs> อะไรที่ อาจจะมีส่งอาจจะส่งสัญญาณดีๆอะไรในปีหน้าก็ได้ค่ะของชาวมังกรเชื่อเหลือเกินว่าชาวมังกรน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ้างล่ะนะคะคลิปนี้ก็เอาใจช่วยชาวมังกรที่คนใดที่ยังมีความหลังที่ไม่โอเค ก็อยากจะใช้ให้ใช้วิจารณญาณดูว่าเราจะเลือกที่จะจมปักหรือเลือกที่จะเสียใจอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะคะ ถ้าเราเลือกคิดว่าเรายอมสงสารหัวใจตัวเองดูบ้างนะคะพาหัวใจตัวเองไปปลดปล่อย <coughs> ไปสู่โลกใบใหม่ คิดว่ายังไงก็จะเจออะไรดีๆขึ้นนะคะชาวมังกรคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ